สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber กับเกม Pokemon XY ช่วงที่ 2 ของเกมนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ลีกกันได้แล้วเนี่ย จะเจอเนื้อเรื่องในช่วงที่ 2 นะครับผม ซึ่งช่วงที่ 2 เนี้ยผมจะ เก็บภาคพิเศษไปเลยนะครับผม จะทำอีกคลิปหนึ่งครับผม เป็นภาคพิเศษก็คือ Mega Evolution นะครับ ติดตามชมเร็วๆนี้นะ จะเป็นการแบบ ปกติเราไล่เก็บโปเกมอนในตำนานใช่ไหมล่ะ แต่นี้เราไล่เก็บร่างเมกากันนะครับผมจนครบทุกตัวนะ เอาละ ตอนนี้เราต้องเดินทางไปแล้วครับผม โอ้เซเรน่า ดูที่ทีวีแล้วนะ เห็นแล้วครับผม เราสามารถชนะ มาได้แล้วนะครับผมสำหรับโปเกมอนลีก นะ มีข้อความครับผม ไปที่ไรมอนสเตชันนะครับ เร็วๆด้วย ให้ไปที่ไรมอนสเตชัน อ้าว ชนะ เขาต้องการที่จะ แลกโปเกมอนเหรอ ได้เอาตัวอะไรดี เรามีออกเยอะแยะเลยนะครับผม เอาปิกาจูไปไหม เห็นเลยครับผมให้ปิกาจู ผมให้ปิกาจูไปนะครับ ได้เคโรมัสึมาครับ โอ้ ชนะให้เคโรมัสึมา1ตัวครับ เฮ้ย ขึ้นไซฮอน ไปไหน ขี่เล่นนะครับ เอาละ ผมจะฟังเพลงเมืองเนี้ย <laughs> โอเคครับผมตาม quest แล้วเขาให้ไปที่ ไรมอนนะครับผมไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ไปหาด็อกเตอร์ก่อนก็แล้วกันไหนๆเขาก็บอกมาแล้วนะครับ ด็อกเตอร์ พาตันน่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง มา ไอ้ด็อกเตอร์อยู่ไหนวะ ไลมอน Station ใช่ไหม ปัญหาที่ไลมอน Station มันอยู่ไหนนะครับโอ้โหตายแล้วนะครับ โอ้โหตายครับ ที่ตอนพาซ่านะครับผมตรงนั้นนะ ตายแล้วครับผมไลมอน Station มันอยู่ไหนครับ ไอ้คุณแท็กซี่ บอกหน่อยดิ ไลมอน Station น่ะ Transport ครับ ไอ้ยา นี่ไงครับไลมอน Station เจอแล้ว แหม ขี่แท็กซี่ไปเอาครับ ถึงแล้วถึงแล้ว 2,000 ครับ เข้าไปเลย โอ้ stop right here ขอโทษนะขอโทษนะจะมาสายนะ เซ็นทรัลคาร์ลอส อัปเกรดโปเกเด็กให้เป็น Nation Dex แล้วนะครับ Nation Dex Nation Dex โอ้โห Nation Dex มีอะไรมั่ง Nation Dex โปเกมอนที่เลขสูงๆก็จะเป็นโปเกมอนที่เก่งขึ้นนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่ครับ ผมอยากจะตามหาโปเกมอนในตำนานนะครับ มันอัปเกรดให้แล้วหรือยัง ไฟเยอร์ ไฟเยอร์เลขอะไรวะ Nation Dex อะ ไฟเยอร์น่าจะเลขบนๆครับผม100 กว่าๆจะตามหาไฟเยอร์แป๊บหนึ่งนะครับ เล็งโปเกมอนตัวนี้ไว้ครับ ไฟเยอร์ไฟเยอร์ เลข100 กว่าๆนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของ Nation Dex แป๊บแป๊บแป๊บไม่ใช่ นั่นมัน ไม่เจอครับ ช่างมันก่อนแล้วกันครับMountain Dex คาร์ลอส Dex เป็น deck อะไรอ่ะ อ๋อเฉพาะคาร์ลอสครับผม แล้วก็ ต่อมาครับผม Central Dex คาร์ลอส Dex โอเค Central Dex ครับ อ๋อ โปเกเด็กที่เจ๋งดีครับ เดี๋ยวตามหาโปเกมอนในตำนานอยู่นะครับ ซึ่งไม่มีนะ ไม่เห็นด้วยครับ เอาช่างมันแล้วกันนะครับ ไปหาด็อกเตอร์ตาม quest ที่เขาให้มากันก่อนครับ โอเค ได้ TMP Pass นะครับผม อ๋อ ไปเฉยเลยด็อกเตอร์ ไปครับ กันทางข้างใหม่ครับ เฮ้ย ทำไมรถมันถอยหลังไปวะ ตอนนี้อยู่ที่ สถานที่แห่งใหม่ ไม่รู้คืออะไร อ้าว แดดไลท์ ได้ VS Recorder มาครับผม อ๋อ คล้ายๆ Battle Resort ใช่ไหม โอเค คล้าย Battle Resort ของภาค ORAS นะครับผม ใช่เลยนะครับ ตอนนี้จะมีการดวลเก็บ Battle Point อยู่นะครับ เอาละ ตอนนี้ เราไปดูที่แมปกันก่อนครับ อยู่ส่วนไหนของโลกครับ อ๋อ ส่วนนี้ครับ ผมก็จะ ไปเก็บ Mewtwo กันก่อนเลยครับ ตัวแรกครับ เพราะว่าผมรู้ที่มันนะครับ ต้องผ่านเมืองนี้ครับ อร่อยครับผม เอาละ ตอนนี้ผมขอซื้อบอลมันก่อนนะ เหมาบอลครับ เหมาบอล ลูกมีบอลอะไรขายบ้างเนี่ย อันแรกเลยครับผม ควิกบอลครับ ซื้อมาเยอะหน่อย 10 ลูกครับ แล้วตามด้วย ดักบอลใช่ไหม ที่จับโปเกมอนในถ้ำนะครับผม จับโปเกมอนในถ้ำครับ มันจับโปเกมอนในถ้ำได้ดีครับ ซื้อมาเยอะๆครับ แล้วตามด้วยไทเมอร์บอลครับ โอเค ชุดนี้แหละครับ เราไม่มีโปเกมอนที่ทำให้ช้าได้นะ เพราะว่าปิกาจูผมลืมThunder Wave ให้มันนะครับรู้สึกว่าผมจะมี TM Thunder Wave อยู่ใช่ไหม เออมีครับ ตัวอะไรเรียนได้นะครับตอนนี้ Thunder Wave ผมเอามาแล้วนะครับ รู้สึกว่าเอามาอย่างยากลำบากเลยครับ วิกตีนี่เรียนได้ครับผม โอเค เรียนเลยครับ เทียน แทนท่านะครับผมท่าที่เราจะแทนนะ ก็จะเป็นท่า Shadow Ball โอเคนะ ใส่คีย์ก็ได้อะ Shadow Ball อะ โอเค Thunder Wave นะครับ ตัววิกตินี่นำนะ ไปกันเลย มา ข้างหน้านี่เตรียม refill ไว้อย่างดีแน่นอนนะผม ไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังเนี่ย Max Refill เหลือ9อันครับ เยอะแยะไปครับ แม่ทางดักไวแล้วครับ มาทางนี้ ปึ๊บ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 อาจารย์ ป้าไปอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย ป้าทำตรงนี้ เอาวิกเตนี่มา โอ้โหป้า ไม่รู้จักเวลา VK ครับ นะครับ ลด speed ลด defense ลด Special Defense โอ้ร่างพัฒนาครับ VK ครับ เรียบร้อย ป้านี่ไม่รู้จักเวลาครับ โอ้โหไม่มีอะไรด้วยครับ ทางดักควายมาหาป้าชัดๆเลย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ล่าง ผมว่าเจอป้าอีกไม่เจอครับ นั่นแน่ ข้างล่างครับ ออกมาได้แล้วครับ ขาบีก้อน เรามีคุยอยู่ใช่ไหม คุยอยู่นะ คุย คุยอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่มีฮะคุยหายไปเลยไม่รู้ครับ มีคนบอกว่าเอาน้ำผึ้งให้มัน ลองล่อดิน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง Honey ครับผม Honey ไม่อยู่ในหมวดนี้หรอ Honey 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 น้ำผึ้งรู้สึกว่าเพิ่งจะได้มาด้วยครับ นี่ครับ ไม่ตื่น เฮ้ยเฮ้ย คาบิกอนน้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้ง เอามาเอามาเอามา ยังฝันดีอยู่เลยนะครับ น้ำผึ้งน้ำผึ้ง ไม่ตื่นครับ เฮ้ยเอาหมดเลยเหรอ เอาไปให้หมดเลย คาบิกอนตื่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 น ยังไม่ตื่นครับ แหม เอาไปอีกอันหนึ่ง เฮ้ยคาบิกอน มันไม่ตื่นจริงๆด้วย โอ้โห เฮ้ย ห้องห้องห้อง นะครับ เซิร์ฟครับ มา Save Mewtwo ครับ Mewtwo ครับ วิกตินี่พร้อม ใจพร้อมกายพร้อม เราทำได้ เราเห็น Mewtwo คุณ Mewtwo ครับสวัสดีฮะ สวัสดีฮะเห็นเราไหม เห็นเราไหมไม่เห็น ไม่เห็นคุณ Mewtwo ฮะ มิว มา Mewtwo ครับ มา ตอนนี้เราเรียนแล้วครับผม Thunder Wave นะ ไปเลยครับผม Thunder Wave เพิ่ม Defense ครับ มา ไปเลยครับผม Quick Ball โอ้โห ไม่คึกเลยครับ recover ไม่ได้นะครับ HP เต็ม โอเคครับผม VKA ครับ ORAS Spear เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย เอานี้ไปกิน ไม่ได้ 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 ลิซดอน Recover ครับ เต็มเลย กายร่างเมกาใช้ Flamethrower Mega ชิน เพิ่ม defense อีกแล้วครับ เฮ้ยถึกเว้ย Flamethrower เอ้ยแดงแล้ว Aura Sphere ครับ โอเค ไปเลยครับผม Dusk Ball ไม่ติดครับ อย่า recover นะนั่นไงครับ เฮ้ย โอ้โหเกือบเต็มเลยนะ แต่เป็นท่าที่โอ้รุนแรงมากเลยนะ อ่ะรอมัน recover อีกทีครับผม ผมกลัวมันติดขี้ ไปครับดักบอล ไม่ได้ครับ Paralyze Dark Ball ไม่ได้ครับ ผมติดขี้เฉย เอาวะเอาก็เอาวะ ได้เผาแน่ครับ Flamethrower Psychic ครับ โหตายเลย เซเนียส ดักบอล ไม่ได้ครับ ดักบอล หนึ่ง ไม่ได้ฮะ ดักบอล หนึ่ง สอง สาม โอ้ย Aura Sphere ครับ เป็นไร not very effect Dark Ball Psychic โอ้ Dark Ball หนึ่ง สอง ไม่ได้ครับ Aura Sphere ไม่ ตายครับ เซมิน Dark Ball หนึ่ง Dark Ball 1 2ดักบอล1 2 3เรียบร้อย ได้มาแล้วครับผมสำหรับ Mewtwo Victory 58ครับ เสร็จแล้วครับผม Mewtwo ได้หินเมกา X นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูจับเมกา Y กันต่อนะครับผม ปึ้งมา เราฟลายครับผม เมื่อกี้ลิซดอนเลี่ยงแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ใช้ได้ไม่ใช่ไหม โปเกมอนที่เลี่ยงแล้วก็ยังใช้ท่า HM ได้อยู่นะครับ คุณจอยรักษานะครับ โอเคขอบคุณครับ ผมจะเอา ต้องหาตัวหนึ่งออกที่จะเอาออกแล้วครับผม มา เอาตัวหนึ่งที่เอาออกครับ ก็คือตัวนี้ผมจะเอา เคียวดิโอออกก่อน แล้วก็เอา Mewtwo เข้ามาครับ กิฟหินเมกาให้กับ Mewtwo นะครับ แล้วเปลี่ยนให้ Mewtwo มันเป็นตัวแรกครับ ไปลองกันเลย ตรงนี้กำลังดีเลยครับ เฮ้ย What?
ครับ เจออยู่ดีๆก็เจอเลยครับผม มันชื่อว่าฟิสเซอร์นะครับ เอาแล้วก็หนีเฉยเลย มาปุ๊บแล้วก็หนีเลยครับ มันมาแล้วก็มันหนีอะ อะไรของมัน โอ้โห เป็น Mewtwo ก็เถอะ แต่ถ้าโดนลุมอย่างนี้ก็เสียเวลานะครับผม ต้องอย่างนี้ดิ Mewtwo กาล่าเมกาใช้ Aura Sphere Mega Shin นี่ครับผมเป็น Mewtwo ร่างต่อสู้นะครับ เอาลองท่าอื่นบ้าง หอยหอยหอย กายร่างเมกาเราใช้ท่าไซคิก เมกาชิน เรียบร้อย มาครับผมเอาล่ะ part นี้คงไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยว part หน้าเราจะไปจับซีเกตกันนะครับผมซึ่งส่วนไอ อาติกุโน่เนี่ย อาติกุโน่เนี่ยหรือว่าฟิเซอร์นี่เองครับผมเดี๋ยวเราจะไว้หลังที่จับซีเกตกันอีกทีนึงนะ ซึ่งมันโผล่เข้ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดโผล่มาจากจุดไหนมั่งครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาก่อนนะฮะ อาจจะโผล่จุดนี้แหละครับโอเคแต่วันนี้ ต้องขอลาไว้แต่เพียงแค่นี้กันก่อนครับสวัสดีครับ